สวัสดีผู้ชมและกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซาสตูดิโอวันนี้ขออนุญาตมา review พูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่ผมได้ไปดูในโรงภาพยนตร์ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus. Kong ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า ก็ต้องพูดถึงนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นภาพยนตร์ที่หยิบจับในตัวของ monster เหล่า monster หรือว่าเหล่าไททันเองนะครับนำมาต่อสู้ด้วยกันก็คือตัวของเจ้า Godzilla หรือว่าโกจิระหรือว่าเจ้า Kong หรือว่าเจ้า King Kong เองก็ตามนะครับก็ถ้าว่าพูดถึง monster สองตัวนี้โอ้โหก็มีแฟนๆเนี่ยแบบโอ้โหทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ในตัวของคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราโอ้อยากจะลุ้นนะว่าเฮ้ยมันจะต่อสู้กันยังไงนะครับเพราะว่าเจ้า Godzilla หรือว่าเจ้า King Kong ก็ตามก็เอ่อถ้าว่าพูดถึงภาพยนตร์นะ ภาพยนตร์นี่เคยทำมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ในเครือของ Monsterverse ก็คือไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องของ Skull Island หรือว่าเจ้า Godzilla หรือว่า Godzilla King of Monster เองก็ตามนะครับซึ่งในตัวของภาพยนตร์ก็ได้นำหยิบในสองตัวละครนี้มายำใส่ในภาพยนตร์เรื่องเดียวนะครับว่าโอ้ยมันจะต่อสู้กันยังไงวะแต่ละคนเนี่ยแบบโอ้โหมันจะมันกันหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะเห็นแบบว่าฉากแบบว่าซัดกันอย่างนัวเนียนะครับในตัวของสอง monster ตัวนี้หรือว่าเหล่าไททันเนี่ยมาซัดกันเลยในภาพยนตร์ซึ่งผมก็ต้องถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่น่าจะถูกใจไม่ว่าจะตัวตัวผมเองนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเหล่าแฟนๆที่แบบโอ้โหติดตามในตัวของเหล่า Monsterverse เองก็ตามในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอ่ะ ทีนี้ขออนุญาตแนะนำในตัวของภาพยนตร์กันสักนิดนึงนะครับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus. Kong ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้ตัวผู้กำกับก็คือคุณอดัมเวนการ์ดมาเป็นผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวของผลงานของแกอาจจะไม่ค่อยจะโด่งดังสักเท่าไหร่เพราะแกเคยกำกับในตัวของภาพยนตร์เกรด B มาก่อนแต่ทีนี้ก็เป็นการพิสูจน์ผลงานนะครับว่าได้มากำกับหนังบล็อกบัสเตอร์ระดับ Triple A ขนาดนี้นะครับว่าก็ต้องลองไปดูกันนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ทีนี้นะครับขออนุญาตแนะนำในตัวของนักแสดงกันสักนิดนึงนะ นักแสดงท่านแรกนะครับก็คือคุณอเล็กซานเดอร์สตาร์การ์ดรับบทเป็นด็อกเตอร์นาธานลินนะครับเป็นด็อกเตอร์ที่อดีตที่เคยทำงานในองค์กรโมนานะครับซึ่งองค์กรโมนาก็ถือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับเหล่า monster ทั่วโลกนี่เยอะพอสมควรเลยนะครับ ต่อมานะครับคุณรีเบคก้าฮอลนะครับรับบทเป็นด็อกเตอร์ไอเลเน่แอนดรูส์นะครับก็เป็นด็อกเตอร์อีกท่านหนึ่งอ่ะทำงานในองค์กรโมนานะครับแต่ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้า King Kong เป็นส่วนใหญ่นะครับ ต่อมานะครับก็คือน้องมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะรับบทเป็นตัวของเมดิสันรูเซลนะครับก็เป็น น้องคนหนึ่งนะครับที่มาจากตัวของภาพยนตร์เรื่อง Godzilla King of Monsters ในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็มารับบทในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยก็คือ Godzilla versus. Kong นี่ก็ตาม แล้วก็ตัวอีกน้องคนหนึ่งนะครับที่เพิ่มเอ่อเข้ามาในตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือน้องคัลลี่ฮอตเทลนะครับรับบทเป็นเจียก็สะกดด้วย เจ ไอ เอ นะครับก็เป็นน้องคนนี้ก็ไม่สามารถพูดได้นะครับแต่แน่นอนว่าความพิเศษของเธอเธอสามารถสื่อสารภาษามือกับเจ้า King Kong ได้เป็นอย่างดีโอ้โหก็ถือถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีบทบาทพอสมควรในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อ่ะถ้าว่าจะพูดถึงเนื้อเรื่องย่อสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus. Kong ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในเรื่องย่อก็คือหลักๆก็คือเจ้า Godzilla เองก็ตามนะครับ โอ้โห ออกอาละวาดนะครับ ทำลายข้าวของบ้านเมืองกันไปเยอะพอสมควรนะครับ มันก็เลยทำให้เหล่ามนุษย์นะครับ ผมพูดรวมๆแบบย่อๆเลยว่าเหล่ามนุษย์นะครับ ก็พยายามที่จะปลดปล่อยเจ้า King Kong ที่มันอยู่ในเกาะกะโหลกเองก็ตาม ปล่อยมาให้มันมาสู้กับตัวของเจ้า Godzilla นะครับ เพื่อที่หยุดยั้งแบบว่าการทำลายล้างของเจ้า Godzilla ซึ่งพล็อตหนังก็จะประมาณนี้เองก็ตามนะครับ ว่าเหล่ามนุษย์พยายามปลดปล่อยเจ้า King Kong มาสู้กับ ตัวของเจ้า Godzilla ที่แบบว่าพยายามจะคล้ายๆว่าทำลายโลกเองก็ตามนะครับ ซึ่งถ้าว่าพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยก็คือไม่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญในตัวของภาพยนตร์นะครับ ว่าหลักๆเลยนะครับเขาพูดถึงในตัวของความรู้สึกผมนะฉากแอคชั่นถือว่าเป็นจุดขายในภาพยนตร์เรื่องนี้เองก็ตาม เพราะว่าในตัวของความจัดหนักจัดเต็มในตัวของฉากแอคชั่นนี่มันจะมันก็เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าสองตัวละครก็คือเจ้า Godzilla หรือว่าเจ้า King Kong เองก็ตาม โอ้โห ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแบบว่าโอ้โห สะใจมันพอสมควรเลยนะครับ มันมากเลยสำหรับตัวของการที่ได้เห็นตัวของ monster สองตัวนี้ต่อสู้กันถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะแบบว่าเป็นอะไรที่อิ่มเอมแล้วก็ถูกใจแฟนๆพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งต้องพูดว่าสิ่งที่ดีหรือว่าจุดขายหรือว่าสิ่งที่มันเป็นจุดเด่นตรงภาพยนตร์ก็คือฉากแอคชั่นการต่อสู้ของเหล่า monster นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของ การปล่อยพลังการปล่อยลำแสงหรือแม้กระทั่งในตัวของการใช้อาวุธนะเราก็จะเห็นในตัวของ trailer นะครับว่าเจ้า King Kong นี่มีอาวุธใหม่นะเป็นขวานด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าการดีไซน์ฉากแอคชั่นในตัวภาพยนตร์ถือว่าทำออกมาค่อนข้างเร้าใจแล้วก็โอ้โหมันพอสมควรเลยก็น่าจะถูกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าหลายๆท่านก็น่าจะถูกใจในตัวของฉากแอคชั่นว่าเราได้เห็นสอง monster ที่เป็นว่าเป็น iconic มาต่อสู้กันในภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มในภาพยนตร์เลยก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งแบบว่าถ้าสมมติแบบว่าไม่ได้ใช้ในตัวของใช้พลังนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้พลังหรือใช้อาวุธเองก็ตามก็จะเป็นฉากแอคชั่นที่บอกโอ้โหต่อสู้กันแบบคล้ายๆว่า close combat เหมือนกับแบบว่ายื้อยุดฉุดกระชากนะครับน่าจะเอาใจแฟนๆแฟนๆยุคเก่านะครับที่เราจะเห็น monster นี่แบบว่ายื้อยุดฉุดกระชากเลยนะ คล้ายๆแบบว่าผมก็ต้องบอกว่ามันก็คล้ายๆกับตัวของมวยปล้ำเองก็ตามซึ่งถือว่าทำออกมาด้วยค่อนข้างโอ้โหตื่นเต้นเร้าใจเฮ้ยเราก็จะลุ้นว่าเฮ้ยยกแรกเนี่ยตัวละครตัว monster นี่เฮ้ยมันชนะไปว่ะหรือว่ายกที่สองนี่ตัวละครนี่แก้ทางกันโอ้ก็เอาชนะคืนไปนะครับซึ่งในตัวของภาพยนตร์ถือว่าทำออกมาได้แบบว่าน่าจะเอาใจแฟนๆไม่ว่าจะเป็น Godzilla หรือว่า King Kong เองก็ตามนะครับในตรงฉากแอคชั่นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแบบว่าโอ้โหตื่นเต้นเร้าใจมันพอสมควรเลยบ้านบ้านเมืองวินาศสันตโลไม่ต้องสนนะครับเห็นสองตัวนี้สองตัวสอง monster นี่ต่อสู้กันถือว่าเป็นอะไรที่มันเต็มอิ่มสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็คือในตัวของงาน ซี จี หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกนะต้องพูดถึงว่าในตัวของงานคอมพิวเตอร์กราฟิกถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับเพราะว่าในตัวของการให้รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวของ monster เจ้า King Kong ก็ตามเราก็จะเห็นในตัวของคนของเขานะครับหรือว่าในตัวของ ซี จี ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ซี จี เจ้า Godzilla ก็ตามนะครับหรือว่าผิวหนังของตัว Godzilla ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอ้โหน่าจะแบบว่าเป็นงานท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับตัวของงานคนที่ทำ ซี จี ก็ตามนะครับว่าถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆในตัวของเจ้า monster นะครับในตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าน่าจะจัดหนักจัดเต็มเลยเพราะว่าภาพยนตร์ก่อนๆนี้นะครับเราก็จะเห็นหางของมันอาจจะเห็นเสี้ยวของมันเองก็ตามนะครับหรือว่าเห็นอะไรผ่านๆในตัวของ monster แต่ว่าในตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่า เห็นแบบเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นแบบว่าบางฉากแบบว่า cap หน้านะครับแบบว่าซูมเข้าไปในหน้าไม่ว่าจะเป็นเจ้า King Kong หรือว่าเจ้าตัวของ Godzilla ซูมเข้าไปเห็นหน้าเห็นลูกตามาเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> โอ้โหน่าจะจัดหนักจัดเต็มในตัวของงาน ซี จี ก็ตามนะครับแล้วเห็นหน้ามันชัดๆเลยไม่ว่าจะเป็น King Kong หรือว่าเจ้า Godzilla ก็ตามนะครับ หรือจะเป็นงาน visual หรือว่างานภาพนะครับถ้าว่าจะพูดถึงงานภาพก็แน่นอนว่าเขาแก้ไขในตัวของข้อบกพร่องในตัวของภาคก่อนนะครับก็คือตัวของ Godzilla King of Monsters นะครับอาจจะมีคนบ่นซึ่งตัวผมเองก็คิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับว่าภาคเก่านี่แบบว่าเฮ้ยฉากต่อสู้เหล่า monster เนี่ยทำไมมันดูมืดๆไปทำไมมันไม่ดูสว่างมันดูไม่ค่อยชัดนะครับซึ่งในตรงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าแก้ไขในจุดๆนี้ว่าเวลาต่อสู้กันมันต่อสู้ในแบบว่าไม่ใช่ว่าตอนกลางคืนนะต่อสู้กันแบบว่าตอนกลางวันเลยนะครับหรือว่าต่อสู้กันแบบว่าอยู่ในเมืองในตัวของใน trailer เราก็จะเห็นแบบต่อสู้กันในเมืองแล้วเป็นฉากแสงสีเสียงในตัวของเมืองเองก็ตามนะครับซึ่งแน่นอนว่างาน visual ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสว่างมากกว่าภาคเก่าแล้วก็ต้องถือว่าเป็นงานที่แน่นอนนะครับว่าถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งในตัวของ sound ประกอบนะในตัวของภาพยนตร์ซึ่งซึ่งถือว่าใช้ sound ประกอบค่อนข้างที่เฮ้ยไปในแนวทางแบบว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็เป็น sound ประกอบที่ค่อนข้างโอเคกลางๆนะครับใส่เพลงเข้ามาได้หรือว่าฉากบิวอัพนะครับฉากบิวอัพในตัวของฉากแอคชั่นระหว่างการต่อสู้ monster ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างเฮ้ยก็ตรงตามมาตรฐานโอเคแหละกลางๆนะครับ หรือว่าจะเป็น sound effect นะครับเวลาโอ้โห monster แบบต่อสู้กันเดินโบ๊ะบ้าใส่กันถือว่าทำออกมาค่อนข้างแบบโอ้โหน่าจะเร้าใจพอสมควรมันพอสมควรเลยนะครับในตัวของ sound ประกอบเองก็ตาม หรือแม้กระทั่งอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าว่าพูดถึงความรู้สึกผมนะอันนี้ก็ พูดถึงว่าจังหวะของหนังหรือว่าการดำเนินเนื้อเรื่องในตัวของภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะตอนแรกๆถือว่ารวดเร็วพอสมควรเลยนะก็คือการดำเนินเรื่องค่อนข้างที่จะเร็วเลยตอนแรกนะครับแต่ทีนี้แน่นอนนะครับว่าก็ต้องพูดถึงว่ามันก็เป็นดาบสองคมนะในตัวของการดำเนินเรื่องเร็ว กระชับฉับไวไม่ค่อยยืดเยื้อนะครับในตัวของภาคนี้แต่แน่นอนมันก็ต้องแลกมาด้วยแบบว่าการที่แบบว่าเอ่อในตัวของข้อมูลหรือว่าการเล่าเรื่องในตัวของภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะน้อยลงนะครับว่าจะไปเน้นในตัวของแอคชั่นก็คือมันทดแทนในตัวของฉากแอคชั่นในตัวของ monster สู้กันแต่นี้การเล่าเรื่องการให้ข้อมูลในตัวของภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะน้อยลงไปชัดเจนเลยนะครับหรือแม้กระทั่งบทในตัวของ ฝั่งเรามนุษย์นะครับว่าแน่นอนนะครับว่ามันก็ปรับแก้มาจากภาคที่แล้วว่าในตัวของฝั่งมนุษย์นะครับถ้าว่าพูดถึงภาคที่แล้วว่าเวลา monster สู้กันโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับจะแบบว่ามันจะตัดฉากไปเหล่ามนุษย์แล้วก็ทำอะไรเอียงวะประมาณนั้นมันจะทำทำเหตุการณ์บางอย่างนะครับซึ่งมันจะดูน่ารำคาญในตัวของหลังเหล่าฝั่งมนุษย์เองก็ตามนะครับซึ่งในตัวของภาคนี้ก็แค่แก้ไขในตัว ปรับในตัวของเหล่ามนุษย์นะครับว่ามันอาจมันหมายว่าไม่ได้ดูน่ารำคาญเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนว่าในตัวของการให้น้ำหนักในตัวของเหล่าฝั่งมนุษย์ค่อนข้างที่จะน้อยลงไปแบบว่าชัดเจนเลยนะครับว่า มันจะดูเป็นเส้นตรงมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสองเส้นเรื่องหลักนะครับถ้าว่าจะพูดถึงเนื้อเรื่องฝั่งเจ้า Godzilla มันก็จะดำเนินเรื่องไปตัวตัวของเอ่อน้องเอ่อ เมดิสันนะครับน้องเมดิสันแล้วกันว่ามันจะเป็นการแบบว่าการสืบหาความจริงนะครับกับเหล่าผองเพื่อนว่าเฮ้ยเจ้า Godzilla เนี่ยเฮ้ยทำไมมันถึงแบบว่าอาละวาดออกอาละวาดไม่รู้มันเป็นอย่างไรกันบ้างก็เป็นการสืบสวนในฝั่งเจ้า Godzilla หรือแม้กระทั่งโยกย้ายมาในตัวของฝั่งเจ้า King Kong เองก็ตามนะครับว่ามันจะดำเนินเรื่อง ผ่านในตัวของน้องเจียนะครับที่จะใช้ภาษามือคุยกับเจ้า King Kong เองก็ตามนะครับแล้วก็จะพาเจ้า King Kong เนี่ยกลับไปสู่แหล่งที่มันกำเนิดก่อเกิดในตัวของ monster หรือว่าเจ้าไททันเองก็ตามซึ่งในตัวของภาพยนตร์ก็จะอธิบายในตัวของทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎี Hollow Earth ก็คือโลกที่มันกลวงนั่นแหละนะครับซึ่งในตัวของภาพยนตร์ก็ถือถือว่าทำในตัวของจุดนี้ออกมาก็ถือว่าชัดเจนพอสมควรในตัวของบทตรงนี้นะครับว่ามันจะมีบทที่มันควบคู่ไปนะครับแล้วก็มีดราม่าเล็กๆน้อยๆระหว่างน้องเจียกับเจ้า King Kong เองก็ตามนะครับก็จะสื่อสารกันโดยภาษามือ ซึ่งในตัวนี้ก็ถือว่านั่นแหละนะครับเป็นตัวของจุดเด่นในตัวของภาพยนตร์เองก็ตามนะครับว่าการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อไม่เยินเยอะไม่มีฉากที่แบบว่าดูน่ารำคาญสำหรับฝั่งมนุษย์นะครับแต่พูดถึงว่ามันก็จะมองแบบว่าเฮ้ยมันเป็นเส้นตรงไปหรือเปล่ามันดูแบบไม่มีอะไรให้มันหักมุมหรือว่าบางทีอาจจะดูเป็นสูตรสำเร็จไปเลยนะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นดาบสองคมในตัวของการดำเนินเนื้อเรื่องเองก็ตามนะครับอ่ะ ถ้าว่าจะพูดถึงในตัวของเอ่อการ review นะครับถ้าว่าจะพูดถึงอย่างแรกก็คือข้อดีหรือว่าจุดเด่นในตัวของภาพยนตร์นะครับอย่างแรกก็คือ ในตัวที่ผมบอกไปก็คือฉากแอคชั่นเองก็ตามนะครับว่าแอคชั่นเนี่ย จัดหนักจัดเต็มนะครับในตัวของภาพยนตร์โอ้โหใส่เข้ามายับเลยไม่ว่าเป็นการต่อสู้แบบใช้พลังนะครับใช้พลังใช้การยิงลำแสงการใช้อาวุธต่างๆหรือแม้กระทั่งการที่แบบว่าไม่ใช้อาวุธโอ้โหสู้กันโบ๊ะบ้าเหมือนดูมวยปล้ำเองก็ตามนะครับเอาใจแฟนๆรุ่นเก่าหรือว่าฉากแอคชั่นแบบโอ้บ้านเมืองวินาศสันตโลถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ หรือว่าสิ่งที่ผมพูดไปว่างาน ซี จี ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะถือว่าดีเลยงาน ซี จี การใส่รายละเอียดการเก็บรายละเอียดในตัวของ ในตัวของเจ้า monster สองตัวเจ้า King Kong หรือเจ้า Godzilla ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับหรือว่างาน visual เองก็ตามก็จะดูเป็นแฟนตาซีเพิ่มขึ้นจะดูสว่างเพิ่มขึ้นซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาปรับแก้ไขในตัวของภาคเก่าที่แบบว่าคนบ่นว่าภาพมันมืดไปเลยนะครับมันอาจจะดูไม่รู้เรื่องเองก็ตามนะครับ หรือว่างาน sound ประกอบนะครับ sound effect ต่างๆในตัวของภาพยนตร์ถือว่าทำออกมาได้แบบโอ้โหดูหนักแน่นในการแบบว่าการออกแอคชั่นในตัวของเรา monster สู้กันถือว่าทำออกมาได้แบบว่าดูหนักแน่นดูเร้าใจดูมันเลยนะครับโอ้โหสนุกมันพอสมควรเลยนะครับหรือว่า sound ประกอบที่ เพิ่มเข้ามาก็ถือว่าบิวอัพในตัวของภาพยนตร์ถือว่าทำออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็มีการใส่เพลงบ้างในจุดนู้นจุดนี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างเฮ้ยใช้ได้เลยนะครับในตัวของ sound ประกอบเองก็ตามหรือแม้ กระทั่งในตัวของบทหนังเองก็ตามนะครับถือว่าบทหนังก็การดำเนินเนื้อเรื่องหรือว่าการเล่าเรื่องต่างๆก็ต้องถือว่ารวดเร็วกระชับฉับไวไม่มีจุดไหนที่ <laughs> ไม่มีจุดไหนที่แบบว่าเยินเยอะหรือว่ายืดออกไปนะครับแต่พูดถึงว่ามันก็เป็นดาบสองคมเหมือนที่ผมพูดไปว่าการดำเนินเรื่องที่ไม่ยืดเยื้อไม่เยินเยอะรวดเร็วกระชับฉับไวแต่พูดถึงมันก็ต้องแลกมาด้วยแบบว่าแน่นอนว่าเนื้อหาหรือว่าจังหวะในการเล่าเรื่องหรือว่า airtime ที่ค่อนข้างน้อยลงไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในตัวของข้อดีว่าโอ้โหเนี่ยพูดกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ยโอ้ยเวยไปหรือเปล่าในตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าลองมองกลับอีกมุมนึงนะครับว่าเฮ้ยถึงแม้กระทั่งตัวของ Rotten Tomatoes ให้คะแนนมาขนาดนี้หรือแม้กระทั่งในตัวของเนี่ย ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนมาขนาดนี้ครับอุ้ยหนังแบบดูแอคชั่นดูมันก็เป็นหนังที่ผมชื่นชอบนะแต่ต้องพูดถึงว่าอย่าละเลยนะครับอันนี้ก็อย่าละเลยในตัวของข้อเสียหรือว่าจุดด้อยในตัวภาพยนตร์อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนบางคนก็คิดไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมว่าขออนุญาตมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับในตัวของภาพยนตร์ว่าเฮ้ยอาจจะมองเป็นข้อเสียก็ได้นะครับอย่างแรกเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับว่าจังหวะหนังที่แบบว่าเล่าเรื่องเล่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่แบบว่ารวดเร็วนะครับแน่นอนว่าในตัวของข้อมูล หรือว่าแม้กระทั่งในตัวของจังหวะของการเล่าเรื่องค่อนข้างที่จะรวดเร็วกระชับฉับไวแต่พูดถึงว่าข้อมูลหรือว่าเนื้อหาในตัวภาพยนตร์ค่อนข้างที่จะน้อยลงไปเลยนะครับว่ามันเร็วเกินไปบางทีอาจจะแบบว่าเฮ้ยตรงนั้นตัดไปเร็วไหมตรงนี้ตัดไปเร็วไหมในตัวของภาพยนตร์แต่ก็ถูกทดแทนมาด้วยฉากแอคชั่นในตัวของภาพยนตร์เองก็ตามนะครับบางอย่างอาจจะดูเร็วไปอาจจะยังไม่ซึมซับหรือว่าบางข้อมูลอาจจะพูดมา สองสาม ประโยคแล้วก็ตัดฉากไปเลยประมาณนั้นเองก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างที่สองนะครับก็คือในตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ Godzilla versus Kong เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นแฟนตาซีเพิ่มมากขึ้นไปพอสมควรเลยก็คือในตัวของทฤษฎีที่เรียกว่า Hollow Earth เนี่ยนะครับปกติในตัวของภาพยนตร์มันจะถูกอธิบายนะครับมันจะถูกอธิบายใน แนวทางแบบวิทยาศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้ก็คือความเป็น realistic ความสมจริงนั่นแหละนะครับว่าอธิบายในตัววิทยาศาสตร์หรือว่าประวัติศาสตร์ที่มันเชื่อมโยงเข้ามาแต่ถ้าว่าพูดถึงในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นแฟนตาซีสูงไปเลยในตัวของที่เขาเรียกว่าทฤษฎี Hollow Earth เราก็จะได้เห็นแบบว่าเฮ้ย Hollow Earth มันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยโลกมันกลวงจริงหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีความเป็นแฟนตาซีแต่ว่าพูดถึงแค่มี Godzilla มีกับ Kong มีเจ้า King Kong เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นแค่นี้ก็ถือว่าเป็นแฟนตาซีแล้วนะครับอย่าไปเอาอะไรมากเลยแบบว่าเฮ้ยมันต้องเน้นสมจริงเน้น realistic ไหมไม่ขนาดนั้นนะครับก็ต้องถือว่ามีความเป็นแฟนตาซีเพิ่มขึ้นไปในตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งในตัวของอตัวละครบางตัวนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาในภาคนี้นะ แต่ทีนี้พอเวลาปุ๊บ พอเวลาเพิ่มขึ้นมาในภาคนี้ แต่ทีนี้พอตัวละครนี้เวลาตัดจบก็คือหายไปเลยนะครับ บางตัวละครผมเสียดายว่ามันน่าจะสานต่อได้นะครับ บางตัวละครที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ค่อนข้างที่จะมาแค่นิดเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ บางตัวละครมันน่าจะสานต่อไปได้ มันน่าจะมีบทเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเอ่อตัวละครฝั่งมนุษย์นั่นแหละนะครับ ว่าค่อนข้างที่จะมาปุ๊บแล้วก็หายไปเลย ในตรงนี้ก็น่าเสียดายพอสมควรนะครับอ่ะ ก็ข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับในตัวของภาพยนตร์ถ้าว่าจะให้คะแนนสำหรับผมนะ อย่างแรกผมขออนุญาตให้คะแนนที่แบบว่า ผมขออนุญาตให้คะแนนที่ประมาณเกือบ เก้า คะแนนก็คือ แปด กว่าๆแปดปลายๆนะครับ ถ้าสมมติอันนี้คือความคาดหวังของผมแล้วกันว่า ถ้ามันมี end credit ถ้ามันสามารถสร้างภาคต่อได้มี monster เข้ามาแบบว่าเป็น Easter egg สักอย่างหนึ่งนะครับ มันน่าจะได้คะแนนประมาณสัก เก้า คะแนน อันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแต่ละคนนะเพราะว่าการให้คะแนนกับแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนให้มากให้น้อยอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าถ้าสมมติมันมี มันมีพวกเอ่อ Easter egg หรือว่าการสานต่อภาคต่างๆ ผมว่าผมจะให้ เก้า แต่พูดถึงว่าตอนที่ผมให้คะแนนตอนนี้ผมจะให้ประมาณที่ แปด ปลายๆนะครับแปดปลายๆเพราะว่าการแบ่งคะแนนของผมก็ หนึ่งถึงสิบนะครับ ไม่มีแบบว่า แปดจุดห้า เจ็ดจุดห้า อะไรประมาณนั้น ผมพยายามให้ แปด ปลายๆประมาณนั้นแล้วกันในตัวของการให้คะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นความคิดเห็นสำหรับผมแล้วกัน วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้นะใครชอบไลค์แชร์กดแชร์ใครใจดีก็ subscribe ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็เป็นการ review ก็เป็นมุมมองสำหรับผมอีกคนคนหนึ่งที่เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังอีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้ว่าเฮ้ยเป็นนักวิจารณ์แบบโอ้โหต้องระดับออสการ์ต้องระดับนู้นระดับนี้งาน visual งานภาพอะไรขนาดนั้นผมก็ไม่ได้เซียนสักขนาดนั้นแต่พูดถึงว่าผมก็เป็นคนดูหนังธรรมดาคนหนึ่งนะครับ แต่ก็อยากเล่ามุมมองที่ของผมที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟัง ถ้าใครชอบไลค์แชร์กดแชร์ใครดีก็ subscribe ด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.